เชื่อว่าผู้เล่น Free Fire กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยทำสิ่งนี้ คือยิงให้ศัตรู down แล้วจากนั้นกดท่าทางเยาะเย้ยที่หลัง เพื่อนบอกว่ามาช่วยฉันเถอะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูก็คงต้องเคยเจอกันมาหมดแล้ว ไม่รู้นะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันสนุกตรงไหน และจะมีผลอะไรตามมานั้น ไปดูกันสวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงท่าทางที่เอาไว้เยาะเย้ยศัตรูเวลามัน down กันค่ะ ก่อนจะเข้าไปดูเนื้อหากันเนี่ยไปดูอัปเดตใหม่กันก่อน ชุดที่พี่มินใส่นะคะ เอามาจากเทพบุตรซัมเมอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วว่ากระบองที่อยู่ในกิจกรรมนี้สวยมากแต่ไม่ออกค่ะ มาถึงปืนโหดสมรภูมิเดือดนะคะ ครั้งนี้มาเป็น เอ็ม โฟร์ แล้วก็ปืนกอซ่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ็ม โฟร์ อันนี้มันเคยอยู่ในตู้หมุนมาก่อนเนาะ แล้วก็เอามาขายแล้วในราคา หกสิบ เพชรค่ะ พร้อมอัตรายิงสอง แม่นยำหนึ่งเนาะ ส่วนกอซ่าเนี่ยเป็นอันใหม่เนาะ damage บวกสองค่ะ ลด magazine สวยมากๆก็มาสุ่มกันได้ค่ะ Free Fire Collection นะคะ กับกางเกงยีนแบบ Limited Edition เลยนะที่เป็นโปรเจกต์ระหว่าง Free Fire กับแบรนด์พาร์ทนะคะ มูลค่าเนี่ย หนึ่งหมื่น เพชร แต่ได้ของรางวัลข้างในเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งชุดที่ใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเนี่ยก็คุณภาพดีมากๆ พี่มินเคยรีวิวแล้วดูที่ตัวไอมุมขวาบนได้ค่ะ ท่าทางบังกะนะคะ พี่มินไม่มั่นใจว่ามันอ่านออกเสียงยังไงเนาะ ก็เอามาขายแล้วในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร และที่สำคัญวันนี้วันเดียวเท่านั้นวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ตอนนี้ในร้านค้านะคะ ลดราคาท่าทางทั้งหมดที่อยู่ในตู้อันนี้เลยนะ สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีท่าทางให้เลือกเยอะมากเลย แถมถ้ามาซื้อแบบนี้คุ้มสุดๆค่ะ นานๆทีจะมีเนาะ แต่เสียดายอะมันไม่มีท่าโอ้ไม่เสียใจคุกเข่านะคะ เห็นโปรโมทซะดิบดีโถนึกว่ามีค่ะ เอาละค่ะ เข้ามาอยู่ในส่วนของเนื้อหากันดีกว่า กับการกดท่าทางนะคะ เยาะเย้ยศัตรูที่กำลังดาว จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้พี่มินไม่เคยทำเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยทำ ยกเว้นฝ่ายศัตรูมันทำก่อนเนาะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นการแบบถนอมน้ำใจผู้เล่นเนาะ แต่มันจะมีแค่บางท่าทางเท่านั้นแหละที่พอโดนเย้ยแล้วรู้สึกแบบหัวร้อนแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีท่าทางไหนบ้างเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่มินนะคะ ซึ่งไอ้ท่าที่มันเจ็บจี๊ดอะพี่มีความรู้สึกนะ
Okay.
มันเป็นท่าอันนี้และอย่างแรกมัมมี่แดนนะคะ แต่พี่มินมาไม่ทันที่จะเติมสิทธิ์ขั้นสูงอันนี้เนาะ ส่วนท่าไก่เป็นอะไรที่ทำให้พี่มินหัวร้อนที่สุดแล้วแบบอย่าให้ฉันฟื้นขึ้นมานะแก ที่เหลือนะคะ อาจจะเป็นท่าหัวเราะ ท่าปาดคอ ท่าหัวใจ ท่าโรยเกลือ ท่าแบบส่ายเอว แล้วก็ท่าทางใหม่ล่าสุดนะ ที่พี่คิดว่ามันตลกและฮาเนาะ อันนี้ท่าขำ แล้วต่อมาก็คือท่าที่เคยแจกฟรีนะคะ ปาดคอ โอ้โห ปาดคอทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ท่าหัวใจ อันนี้แปลกตรงที่พี่มินโดนอันเนี้ยแล้วพี่มินไม่โกรธค่ะ มันน่ารักดีเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ ท่าแบบโรยเกลือทำอาหารอารมณ์แบบอุ๊ยศพแกของเกลือจังอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็ท่าทางอันนี้ที่พี่มินอะไม่ค่อยชอบที่สุดเลยอะคือมันแบบทุเรศอะ
แต่ท่าทางอันนี้เดี๋ยวเขาก็เอามาแจกวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ลาก่อนสามเก้าเก้าเพชร
อ่าแล้วก็ท่านี้นะคะ ยอมรับเลยว่าเป็นท่าที่นานมากๆสิบกว่าวินาทีอะเต้นจนศพแห้งอะง่ายๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคนที่เขาโดนท่าทางเยาะเย้ยเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะครั้งนี้สุ่มทีมมาค่ะ ซึ่งเอาจริงๆพี่มินไม่เคยทำเลยนะคะน้องๆอ่าจดจำชื่อของคนเหล่านี้ไว้นะคะ หลังจบเกมเขาจะชวนพี่ไปด่าไหม โอเคค่ะ มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เอ้ย มีตัวมาสแนป เอ้ย เพื่อนยิงดาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวนี้ก่อน อ่า สวัสดีเพื่อน กดท่าเบสิกก่อนเนาะ ค่อยๆแบบง่ายๆก่อน แล้วค่อยไปรุนแรงทีหลัง เรียบร้อยเพื่อนจัดแล้ว ระหว่างนี้ก็ปาดคอรอ <laughs> เมื่อกี้มีคนมามองพี่ด้วยแหละ ไม่มั่นใจว่าใช่เพื่อนเราหรือเปล่านะ เอาละหลังจากที่เราทำท่าทาง เราก็มักจะตายเป็นศพแรกนะคะ คือเหมือนเขาแบบมีความคับแค้นในจิตใจอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะดูเพื่อนด้วยนะ โหสุดยอดเลยเพื่อน คือส่วนมากอะเวลาเขายิงเสร็จเนาะเขาก็จะยืนนิ่งๆกันแบบไม่หมุนกล้องด้วยนะ เพราะว่าเขาคงกันการมีปัญหากันการทะเลาะกันอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเอาจริงพี่มินไม่เคยทำแต่คลิปนี้พี่มินจะเป็นคนชั่วค่ะ พี่มินจะทำทำให้ครบทุกท่าที่บอกมาเลยเนาะ มันอยู่นี่ใช่ไหม เอาระเบิดไป โอ้โห ไอวอลแกจะเยอะไปไหนเนี่ย ดาว อุ๊ย ตัวเดิมด้วยนี่หว่า โอ้ เพื่อนรีบไปซ้ำมา เรายังไม่ได้กดท่าทางเลยนะ เหลือตัวเดียว ปาดคอไปอีกรอบหนึ่ง พี่ว่าจบเกมนี้พี่ก็คงศพไม่สวยแน่นอนค่ะ <laughs> บอกเลย ซึ่งน้องๆคนไหนที่เคยโดนมาก่อนเนี่ยก็มาช่วยกันกดไลค์หน่อยนะคะ กับการโดนเยาะเย้ยแบบเนี้ย โอ้โห มองสี่คน เย่แล้วล่ะสิพี่
<laughs>
โอ้โห เพื่อนกดท่า เอ เค มาอวดกันแบบนี้เลยเหรอ เอ้า ไปซ้ำกับเพื่อนผู้หญิงข้างหลังอีกนะคะ คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าท่าทางเนี่ย นอกจากจะเอามาเย้ยแล้วเนี่ย มันเป็นการขิงค่ะ ระหว่างคนในทีมด้วยนะ ว่าแบบว่า เอ้ย ฉันรวย ฉันมีตังเติมอะไรอย่างนี้เนาะ
Oh no!
อืม จะไปไหนล่ะ คนนี้อีกแล้ว อ่ะกดท่าไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านี้นานมากเลยอะ มันจะมีใครมายิงพี่ไหมเนี่ยโอ้โห จนวงโคโน่หมดนะคะท่าทางยังไม่จบเลยง่ายๆก็คือซื้อท่านี้เราคุ้มสุดๆเลยแล้วนั่นอะไรเนี่ยโอ้โหไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหตายแล้วเพื่อนฝุ่น พี เอ็ม ปะเนี่ยทำไมเพื่อนไม่น่ารักเลยแทนที่เราจะช่วยกันลดมลพิษนะคะแค่นี้โควิดก็จะแย่อยู่แล้วยังมีฝุ่น พี เอ็ม อีกตอนพี่ไปทำงานในเมืองนี่หายใจไม่ออกเลยค่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือไอตัวนั้น คือเขาเล็งพี่เลยเนี่ยเขาจ้องจะยิงพี่เลยเนี่ยพี่ต้องตายคนแรกตลอดโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนโอ้โหแล้วดูดิกะจะทำท่าจบเท่ๆค้านยังหมาเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะเราจบตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือบอกแล้วตานี้ค่ะไม่เน้นยิงเนาะเน้นแบบกดท่าทางแล้วน้องๆดูชื่อฝั่งตรงข้ามดีๆนะคะ เอาละเราออกเกมมาแล้วค่ะ อือหือทันใจ คนไหนเนี่ยพี่จำเขาไม่ได้อะกดเข้าไปก่อน เฮ้ยคนนี้เหมือนพี่ไม่เคยยิงเขานะ เหมือนไม่เห็นเลยอะ
เชิญมาครับหมอ เชิญมาครับ
นั่นไงโดนแล้วค่ะเออมันก็เหมือนกับมารยาทในเกมอะเนาะอย่าไปซ้ำศพหรือว่าอย่าไปเย้ยค่ะเดี๋ยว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 มีอีกคนเชิญมา
บอบอ
เฮ้ยคนนี้นี่หว่าที่พี่ซ้ำเยอะที่สุดอะคือที่พี่กดท่าทางเยอะสุดนะคะเขาจะว่าอะไรพี่ไหมเนี่ย เฮ้ยเขาน่ารักมากเลยอะ เขาเขาไม่ว่าพี่ค่ะทุกคนโอ้แถมส่งหัวใจกลับมาด้วยบอกไปแล้วอ๋อโอเคแล้วเพื่อนก็ยุบกลุ่มไปแล้วค่ะโอเคพี่มินไม่โดนคนนั้นด่าก็โอเคแล้วเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับท่าทางเมื่อโดนศัตรูเย้ยแล้วจะหัวร้อนมากๆน้องๆมีความคิดเห็นว่ายังไงโดนท่าไหนแล้วหัวร้อนที่สุดก็มาเม้นบอกกันได้นะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วพี่มินอะไม่เคยทำจริงๆนะแต่คลิปนี้นี่คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆศัตรูบอกว่าซ้ำศพให้ฉันตายไปเลยดีกว่าอย่ามาทำแบบนี้นะคะคือจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับมารยาทในการเล่นเกมมากกว่าแบบยิ่งการซ้ำศพอะพี่ว่าน่าจะรุนแรงกว่ากดท่าทางเนาะ สำหรับหลายๆคนที่เขาถือกันนะคะกดท่าทางมันยังพอโอเคแบบตลกน่ารักหรืออะไรเงี้ยแต่การซ้ำศพแบบปึ้งปึ้งปึ้งจนซ้ำแบบหมดแม็กอันนั้นพี่มินก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะในพักหลังนะคะแต่ก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่